ปี พ.ศ. 2228 คณะทูตจากปารีสพบความจริงที่ว่าความรู้ดาราศาสตร์สยามอาจล้ำหน้ากว่าพวกเขา บาทหลวงกีตาชาดและซีมงเดอลาลูแบร์เดินทางมาพร้อมเทคโนโลยีล่าสุดจากยุโรป ภารกิจสำคัญคือการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับราชสำนักอยุธยา ในเวลานั้น ปรากฏการณ์สุริยุปราคาครั้งประวัติศาสตร์กำลังจะเกิดขึ้น นักดาราศาสตร์ฝรั่งเศสคำนวณเวลาโดยใช้อุปกรณ์และตารางที่ทันสมัยที่สุด ในทางกลับกัน โหรหลวงแห่งกรุงสยามใช้เพียงตำราและวิธีการคำนวณดั้งเดิม บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เมื่อสองภูมิปัญญาที่แตกต่างกำลังจะถูกพิสูจน์ คณะทูตเฝ้ารออย่างกังขาว่าการคำนวณแบบโบราณจะเทียบเคียงวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้หรือ เมื่อถึงวันกำหนด ทุกสายตาต่างจับจ้องไปยังท้องฟ้าที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง แสงสว่างเริ่มเลือนหาย บ่งบอกว่าช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ได้เริ่มต้นขึ้น และแล้วเงามืดก็เข้าบดบังดวงอาทิตย์ ตรงตามเวลาที่โหรสยามทำนายไว้ไม่คลาดเคลื่อน ผลลัพธ์ที่แม่นยำนี้สร้างความตกตะลึงอย่างยิ่งให้แก่คณะผู้มาจากปารีส กีตาชาดถึงกับบันทึกยอมรับว่า พวกเขามีความรู้เที่ยงตรงกว่าที่คาดไว้มาก เหตุการณ์ครั้งนั้นคือข้อพิสูจน์ถึงภูมิปัญญาทางดาราศาสตร์อันลึกซึ้งของชาวสยาม มันคือชัยชนะที่ไม่ได้เกิดจากเลนส์แก้ว แต่จากปัญญาที่สืบทอดมานับศตวรรษ